มงามอุ้ยยามันสองอันอยู่เด้อป่ะนี่ อุ้ยสามสามสาม อาภา หอดใส่แล้วนี่ค่ะนี่ หนึ่ง อุ้ยผู้นั้นหนึ่งทางด้านตุนตุนแบนคักคักนั่น สอง สามจ้า สี่โอ้ยพี่น้องค่ะงามเลยอุ้ยอันนั้นน้อยๆอยู่บ่ฟ้าวสาวขึ้นมาดอก สาวขึ้นมา เดี๋ยวตาย ขออนุญาตถ่ายรูปจากข่าวด้วยค่ะ นี่นี่ ซี่แล้วซี่แล้ว นี่คิดว่าอันนี้ก็ซีแมนนี่มันแม่นไหมหรือมันหยังนี่ ตุนตุน สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกับยายตาพาทำพาเลาะอีกแล้วเนาะค่ะเนาะพามาเลาะป้าอีกแล้วค่ะพามาเลาะป้ามื้อนี้บ่ได้มีแขกกันเลยมาแตาเช้าพี่น้องค่ะ พาเก็บเห็ดผึ้งในเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ มาค่ะเห็ดกระเพาะแล้วนี่ของกระเพาะดอกแรกพี่น้องค่ะ เห็ดป้านี่สงสัยที่พ่อทันได้ขึ้นค่ะ ของกระเพาะดอกแรกมาค่ะมาเบิ่งกัน ตรงนี้จ้ะ โอ้ยดอกแรกสมาวาจังซี่ข่อย แต่ก็ เลิกงามยามดีที่ให้เฮาพ่อเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะอย่างโต พ่ออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจออีกแล้วจ้า
ตัดเอา ที่ขับตัดเอา อย่าลืมหาหมูมันด้วย
โอเค พูดแล้วพูด สำนักคำ
นี่ดินี่ไงเอาเห็นมันอุ่นอุ่นขึ้นวะ
<laughs> เห็นมันตุ้ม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 ขึ้นมันปะเดี๋ยวจังไปตัดขาใช้กันพี่น้องค่ะ หาหมูมันกัน หาหมูก่อนหาหมูก่อน พ่ออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอ๊ย เว้ยข่อยคือซูนค่อยๆหนึ่งก็จะมาหัก บัวมันอยู่ใต้เงาไม้นี่มันหัก มันพลอยแหง ขาว จะดออยู่ บ่ทันได้เหยียบแล้วมันทางปลายหัก จะละมีอีกปะ พออีกแล้วค่ะพออีกแล้ว พออีกแล้วจ้า โอ้ยกำลังงามๆเลยพี่น้องค่ะ นี่ ฟังเสียงเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปตัดขาใส่กันหาเบิ้งมูอีกกัน โอ้ยมีอย่างตกคู่ โอ้ยตกใจ เหยียบดอกสน เหยียบดอกสน นึกว่าดอกเห็ด นี่ค่ะ โอ้ย คอหักคอล่อเลย นี่ค่ะ มีอีกปะมันต้องมีอีกแหละ ตาฟางพี่น้องค่ะ แดดของก็ออกมันเป็นอึมครึมอึมครึมมันเลยตาฟาง ออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ งามงามอุ้ยยามันสองอันอยู่เด้อป่ะนี่ อุ้ยสามสามสาม อาภาหอดใส่แล้วนี่ค่ะ นี่ หนึ่ง อุ้ยผู้นั้นหนึ่งทั้งท่านตุนตุนแบนกักคักนั่น สอง สามจ้า สี่โอ้ยพี่น้องค่ะงามเลยอุ้ยอันนั้นน้อยๆอยู่บ่ฟ้าวสาวขึ้นมาดอก สาวขึ้นมา เดี๋ยวตาย ขออนุญาตถ่ายรูปจากข่าวด้วยค่ะ นี่นี่ซี่แล้วซี่แล้ว นี่คิดว่าอันนี้ก็ซีแมนนี่มันแม่นไหมหรือมันหยังนี่ ตุนตุนนี่ โอ้ยตัวตะของ แม่นหยังนี่ตุนตุนนี่ โอ้ย ตัวตะของอีกแล้วบ่มีละมาตัดขาใส่กันเลยค่ะ ตั้งกล้องตัดขาเลยจ้า มันจะมีอยู่ดีมันทางสิบัง อันสิหมุนน้ำใบสนนี่พี่น้องค่ะ ตั้งกล้องได้แล้ว มันสิมือเว้นมือบ่ได้พี่น้องค่ะเริ่มออกแล้ว ต้องมาซุมือ ป่านี่ อืมมื้อเจ้าก็สิได้กิน เห็ดงามแท้น้อพี่น้องค่ะ ได้กินเห็ดงามหลายจ้า เห็ดใหม่ เบิ่งอันจังสีเหลืองๆเนาะค่ะเนาะสิปาดออกเลยเด้อเพราะว่าสิว่าสิฮอดบ้าน อันเห็ดเผิ่งมันไปไว้พี่น้องค่ะ บ่ต้องเสียดายเด้อค่ะเด้อคันมันเหลืองแล้ว คันขาเหลืองขาพุยแล้ว เอาไป โอ้ย ขาเหลืองขาพุยแล้ว เอาไปอบมันก็สิบ่เป็นตากินคือเก่าค่ะ ผู้กินก็สิแม่นผู้เจ้านั่นล่ะวะ อืมงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ งามเลยจ้า นี่ค่ะ คันออกก็ออกเป็นหมู่ ออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มดีนะ ฝนบ่ตกนำไม่อีกกันฝนตกนำไม่อีกเน่าค่ะเน่า บ่ได้ดอกเฮา มันสิเน่า ขอโทษค่ะ มือยายตานี่แหละศูนย์ นี่นะคะ ดอกนี่ นี่ดอก ก็จังห้อยอย่างเหยียบเนี่ย ขาอยู่ใต้ดินค่ะโคตร มึงดอก เหลียงค่ะ เหลียงเหลืองเว้าเว้า ตรงนี้ค่ะงามเลย สะอ่อน โอ้นั่น เห็นว่ากล้องล่มอีกแล้ว คักหลาย เฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็ล่มอยู่ผู้เดียวปองงองปองงองอยู่ ถุงไปกันค่ะ มีอีกบ่ ไปค่ะไปต่อเฮา มันก็ดูห้องแต่ละนี่มีอีก แม่นหลี ตาพาลูกเปิด อันมันทันได้โพหมู่วานนี่ นี่จ้ะ กำลังตะอุพี่น้องค่ะ มีอีกไหม อีหยังนะ ขี้เกียจ ขี้เกียจหรือมันหยังพี่น้อง <laughs> ตัวดำคลืออยู่ ขี้เกียจเด่นมาก มาจ้ะ เบิ่งอีกกัน อู้อู้ไม่อย่างนี้ไม่อย่างนี้ โอ้ยขอโทษนะค่ะหมุนกล้องไว้ หมุนกล้องไวหมุนกล้องไว มีทางเอาอยู่เมื่อวานนี่ ไปค่ะย่างต่อพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะปล่อยอีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วจ้า นี่ค่ะ นี่โอ้ยใจมันงามให้ งามค่ะงามเนี่ยมีอีกปะ เบิ่งมองนี่ตุ้งคูนี่มันมีอย่าง เดี๋ยวต้องไปตัดขาใส่กันค่ะ เป็นไงคะพี่น้องค่ะ งามเลย บ่แม่น ค่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเขาก็ได้เป็นจุ่มใช่แล้วว่าหัน โอ้ยไม่อย่างนี่อีอย่างเท่าๆนี่ เต คันบ่เตดอกเท่ามันสิบ่ได้กินมันบ่
บ่บ่ดอกเขาแต่มึงว่าแล้วอันยางเห็นแต่ว่าที่ว่าขานี่คือเตะไปตองมันขึ้นนะนะ
บ่ ปาดพี่น้องค่ะ งามเลย งาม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  เออ มีหมดเลยปะกล้าเก็บ มาค่ะ ป้าป้าปากล้าเก็บยายตาเก็บเอง นี่ค่ะ อืม อะไรวะหันเนาะพี่น้องค่ะ โอ้ย โอ้ตายขอโทษค่ะ มือค่ะประตูนี่แหละศูนย์ โอ้นั่นนั่นนั่น ขากล้องกระจอบทะทะงุยเด้ ดอกงามงาม ก็ยังวะ
มีข้างหน้าอีกหลายดอกแต่มันดอกน้อย น่าจะเปลี่ยน หมดก็หลายเว้ยย่าน
หมด
เดี๋ยวไอ้ขาแข็งดีดีเนาะ
อืม แต่ว่าคันพ่นมือนี้ไปเน่าดิป่ะนี่
อย่างมาเห็นแต่ผลปลุกลี่อยู่
มึงเขาได้
มันไปได้อยู่ใส่
อยู่หอมดอกง่ายๆเขาได้เมื่อวานนี่
เนาะมันเพิ่งขึ้นนี่
มันอยู่ข้างมันพ่นหญ้าขึ้นมา นี่พี่น้องค่ะ ตะเอะแตะแอะดอกละคำเลยเมื่อวานนี่ก้อยให้อาพากิน
แซ่บเด้อ
แซ่บหลายหางบกขมคือเห็ดเผิงขมเขาเนาะ อืม โอ้โอ้พอชินี หมด เอาไปตัดให้ทางพุ่น หมดพี่น้องค่ะหมด ว่าหันว่าสิบ่ย่านวันนี้ย่านแล้วมันขึ้นมาหลาย ศูนย์มันเด้ ถมไว้กัน ปะค่ะ ไปต่อเรา
นี่ข้างหน้าคุณ นี่แม่นเบิด
โอ้ย คือเป็นตาสร้างแท้ตะเอะแตะอยู่ป่ะเนี่ย
ดอกน้อยๆมันเบาก็ได้เอาแต่ดอกใหญ่ๆ
บ่ดอกน้อยๆถมไว้โตกับไม้มือรุ่นอยู่เนาะ
มันสุกกับสิมาอยู่ตัว
อืม
ให้โอกาสขึ้นมือนึง
ค่ะ โอ้ยคอหักคอลอยอีกแล้วค่อย
ว่า
คอหักก็ล่อเลยคอหักก็ล่อเลย ผู้เคลียเห็ดถ่า นี่ถมไว้ซุ่ม ถมไม่ดีหลายก็บ่ได้ดิพี่น้องเน่า เน่าค่ะเน่าถมดีหลายก็เน่า เน่าไว้เนาะเห็ดเพิงเนาะ เห็ดเพิงเน่าไว้ค่ะ นี่กันอยู่ในหญ้ากะคักฝนตกๆมามืออื่นก็เน่าหมดดินี่ ใครแน่แต่ตกมือหนึ่งเว้นไปสองมือ จังสิ
ค่ะเล่นอยู่ปะคะ
<laughs> อาป้าว่าค่ะเว้นอยู่บ่ค่ะพะนะ
วันอาทิตย์ฝนตกวันอังคารฝนตก
อืมดอกละคำนี่ โอ๊ยคอหักคอลอยอีกแล้ว อาพาเตะไว้เด้อพี่น้องเอ้ยมันข่อย <laughs> อาพามาศูนย์ก่อนโทษอาพา โอ้คือทอดย้ายเถ่าเก็บเห็ดป้านี่ ย้ายเถ่ามักเถอะเด้นี่ มีรถไปหับเพิ่นดอกพี่น้องค่ะ
อยู่ไสเราอยู่ไส
เราอยู่ในเมือง
หอนยามเห็ดออกคักๆค่อยไปฮับก็ได้
มักคักยายก็เด้อ หางบ่มักกินเด้
เนี่ย
แล้วโอ้ยยุงก็พอยุง
จะต้องถ่ายวิดีโอไปให้เพลียนเบิ่งก่อน
<laughs>
เพียนโบ
นี่ค่ะ
อืม
สะอ่อนเลย
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินดีนะ
<laughs> ทางหนึ่งเข็ดเมนูแล้ว
ตัวเนาะ
นี่เด้อค่ะเด้อ ได้เก็บเห็ดสะใจแล้วบ้านี้ค่อยๆเก็บค่อยๆตัดเอา อันนี้จะมาขาเนา ค่อยๆเก็บค่อยๆตัดหมดแดงจ่อขาแล้วติ ให้พี่น้องได้เบิ้งค่ะหลายพี่น้องค่ะ นี่ค่ะได้หลายแล้วเด้อค่ะแกงใหญ่แล้วค่ะแกงใหญ่แล้ว ค่ะพี่น้องค่ะภาษีตายแล้วทางพุ่นก็เลย <laughs> ห้องหัวสักหัวเสียบอยู่บ้านนี่โอ้ย เนี่ย ไปเอา ไปเอาน้ำอาพาไปตัดขาใส่กันค่ะ มันยางไว้บ่ได้พี่น้องค่ะ เห็ดป้านี่ขันออกยางไว้บ่ได้มันไก่เห็ด ยาง มาค่ะติ เอามาก็มา ฮะ
And dish one อ่ะ dish เหยียบนะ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 
ไม่เหยียบไม่เหยียบเห็นแล้ว
อย่าเหยียบนะ
นี่ค่ะ
ห้องลงตายลงตาย
อุ้ย
บ่ตีนดอกแต่ มือดอกง่ายขึ้นแค่นี้ ไปกินมาเนาะส้มหากินปลาแดกมื้อ พี่เฮ็ดข้าวซิงอีกอะ
พี่เห็ดเข้าสิงมือวานนี่ถือว่าจะได้ มือวานนี่ถือว่าจะได้ทรงประแดก โอ้ย พี่น้องค่ะ
งองามกู
งัวงามคู่ อีหยังคุลู คุลูคิรี
จะเอาไปมื้อนี้จะเฮ็ดสเต็กเนื้อให้ผัวกินแต่จะเอาเอาไปเฮ็ดซอสเนาะเออเอาเฮ็ดซอสดีกว่า
อืม
กินกับสเต็กเนาะ
แม่น
เออคือคือคือ
ทอดเนยผัดผัดเนยแล้วก็
เฮ็ดซอสดีกว่า
อืม โอ้ยยุง มันถือกิน
ผู้หนึงเพิ่นบ่มากินดอกผู้มากินทุกที มาเก็บเก็บไป
มาเก็บมาเข็ด ได้หมดถ้าสดชื่น เนาะพี่น้องค่ะ สวัสดีบ่ายเห็ดรูปๆคำๆอยู่กับมีแห้ง
มีคำนี้บ่เหรอ
มีอีกนะ
บ่มองนี่นี่มองนี่นี่
โอ้ หม่องนี่มันลี่อยู่ในหญ้านี่แหละ
อืม
บ่เห็นติเมื่อวานนี้เขามาเขายังบ่เห็นนี่มันก็ยังโผล่
มันพาได้ขึ้นเนาะ
เออ มันก็ลี่อยู่ในหญ้านี่แหละ
ปล่อยมือหนึ่งวันศุกร์แล้ว
วันศุกร์นี่ตีลังกาเก็บรถเฮา
ลูบมันกัน อย่าให้มันไก่เหยียบมันไปผมไม่อยากลูบแห้งแล้วเลยบางอันมันมันขึ้นเนาะ ย่านคอมันหักอ่ะ
โอ้ย
อันเห็นอยู่หันฮะดีแล้วบ่
หาดีแล้วเอาบ่ของก็ได้ดอกเดียวสิกลับไปไหมอยู่
โอ๊ยมาสัก
เอาหัวเสียบหัวสัก ไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาหมูดอกบางหันเฮา พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ งามเลย โอ้ย เพิ่นบ่ฝันติ ลูกชายอาพาฝันแม่นแม่น นี่ค่ะ งามเลย งวดว่างานเพิ่นก็
หลายบาทเยอะหลายพัน
ฝัน ได้หลายพันอยู่แมันบ่
อืม
งวดว่างานเพิ่นก็ฝันให้แม่เพิ่น
ลูกบอกแม่นแม่ได้สองร้อยมีเงินอยู่ ไม่อยากจะลอตเตอรี่แล้วซื้อบ่ทัน
นี่ค่ะ ลอตเตอรี่เพิ่นซื้อบ่ทันน้องเปิ้น เพิ่นสร้างเงินน้องเปิ้นซ่าหมดแล้วว่าซั่น อืมมันเนี่ยมันเป็นเหลืองๆนี่ค่ะ
มันอยู่ใต้ใบตองมันบ่
มันนั่นหมดอยู่ใต้หญ้าค่ะโพด แน่พี่น้องค่ะ งามไหล
โอ้ยคืองามเลยดอกนี่
งามมาก หาหมูมันนะ
เอาลงไปเฮ็ดคลิปให้แล้ว ดอกเล็กๆน่ารักน่ารัก
น้องค่ะ อืม
มันคนเห็นเห็นว่านั่นน่ะ ดอกสวย
อืม เนี่ย
เออแต่บางคนเห็นแล้วเนาะคืองามตานี่เฮ็ดสิงามตัว ไม่เป็นไรยองยองจะของตกใจ
ว่ายฉันหู้ว่าเจ้าของผู้ให้ผูกคอตายตะโดนแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ไปอยู่เป็นคน
ก่อนผู้งามเด้อ
ให้กินข้าว
บ่ได้เด้อผัว
เปลืองข้าวปานนั้นดิ เฮ้ยเฮ้ยอาภา
ฮะ
มึงเนี่ย
ว่าได้ขี่ขึ้นไปทั้งเทิงมองหัน
<laughs>
เอ้ยคักคักอีแม่ข่อย อุ้ยแต่ดอกงามๆนางสิไปเฮ็ดซอสมื้อแลง
นี่ค่ะ มาตัดขาเลยจ้า
มัสลูมซอสซะแล้วบัดนี้ เห็นปลาอยู่นี่นะเด้อ มัน มันลือมันลืองาใหม่ออก
ลืมมองนี่ไปทับมองนั่นติ
เออ <laughs> ไม่เป็นไรสัน เห็นดิ
ก็เจ้ามาตัดงาไม้ปีที่แล้วป้าได้ก็เลยพี่น้องค่ะ ตัดงาไม้วันนี้มันละปกที่แล้วมันบ่เห็น อืม เออ กินแกงเห็ดเมื่อวานนี่ก็ แซ่บแซ่บเห็ดเพิงน้อยเห็ดเพิงน้อยอันที่ถามว่าแซ่บบ่ย้ายขมบ่บ่ขมเด้อค่ะเด้อ
อร่อยมาก
คือเห็ดเพิงละง่องบ้านเฮานี่แต่ว่าบางหมู่บ้านอาจสิเอิ้นเห็ดเพิงทหารเนาะค่ะเนาะสิคือเห็ดเพิงละง่องบ้านเฮานี่ยำปุดปัดปุดปัดแซ่บค่ะแซ่บบ่ขมค่ะ
แซ่ บ
นี่ค่ะ ไปต่อเลยจ้า พี่ใส่อีก
ใครบ่เคยได้กินสิ ใครบ่เคยได้กินจะเสียใจ เฮ็ดสุดโปรดนั่งเป็นดวงน้อยเนาะ ดื้อกินสุดยาว
ดอกน้อยๆซ้ำโปดติดมือปลดปลดอหย่างนี้เห็ดลังแตก มันเท่าแล้วว่าเป็นดาวดอก
เครื่องเดียวเนาะ
เอาติเอาติเอาไปสนิแม่
อือ ดอกงามๆเนาะ
อืม
เดี๋ยว
เห็ดเพิงแม่มดเห็ดเพิงเลือดค่ะ
มากินเด้อเฮ็ดอันนี้ใส่
แซ่บ กุดกัดกุดกัด ที่กิ่งน่ะเห็ดเพิงตัวนี้ อันเขาถ่ายไปปาดขาตอนสิต้มมันจังบ่ซ้ำ แต่มันก็สิ มันเจียน <laughs> มันดำค่ะเนาะปาดก้อนยังสิค่ะ เดี๋ยวมันสิเป็น เอาขี้ฝุ่นใส่หมูปาดไปโลดละ ค่ะหาต่อพี่น้องค่ะ ย่างต่อจ้ะย่างต่อ พี่น้องค่ะ
โอ้ยมื้อนี้ได้แต่เห็ดงามๆแหม
นี่ นี่ค่ะ งามเลย
งามมาก
ตั้งกล้องตัดก็เออไม่อย่างตุลุ หามองตั้งกล้องกัน
ค่ำแล้วค่ำแล้ว โอ้ย
แสดงว่าเซียนคำคำก้อนแล้วค่ะนะ
เฮ้ยค่ำแล้วลูกมาอย่างดี
รูปรวดรวดเลย
ลูก
โอ้ยตั้งกล้องบ่ได้พี่น้องค่ะ
เอาแท้
อ้าว
อืม อืมเดี๋ยวอย่าฟ้าหันก่อนหันก่อนหันก่อนอ่ะโอเคตัดได้
โอ้ยอาพะอ้วบบัวบ่นึง
เป็นหยัง
มันขาอวบ
บ่กินแน่นี่บ่กินแน่นี่เอาไปตากเด้อ
เอาไปตากฟังเด้อพี่น้อง ฟังเด้อค่ะโอ้ยอุ้ยอันนี้ทำไมโอตีวันเจ้าของ อู้มีแต่ขาอวบอวบมันนั่นขามันบวบน้ำ บัวบัวผัดไปลวกน้ำห้อนแข็งคืนดิวะเนี่ย
ก็สร้าง เอาไปตาก อย่างบ่บ่คือบ่คืออย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าปรับขากล้องก่อน อ่าโอเค นี่ งามเลยถ่ายรูปนำบ่
แมน
อยู่ใส่มองไทยมองขาวๆนี่เนาะ
แมน
นี่โอเค
ไปต่อเลยจ้า
อืม
ว้าย เบิ่งได้อค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งดอกเห็ดมื้อนี้ได้เห็ดงามมาก พี่น้องค่ะ ได้เห็ดสวยสวยค่ะ โอ้ยแมงวันกระตอมข่อยข่อยบ่คันได้อืด โอ้ยข่อยบ่ตายแต่ว่าข่อยอืดซื่อๆ ว่าผิด พวกนี้พี่น้องค่ะ เห็ดเฮางามเลยมื้อนี้ มีดคมคมเอามีดเสียงเกินมึงเนี่ยค่ะ มีแต่ตุอุติอิได้แกงหม้อบักใหญ่เด้อค่ะเด้อ แกงหม้อบักใหญ่พี่น้องค่ะ สิพา ออกจากป่าแล้วค่ะ ย่างคักแล้วบ่มีเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อทางเมืองไทยทางยุโรปก็ดีเนาะค่ะเนาะดูแลสุขภาพสุขูสุคนค่ะยายตากะดูแลสุขภาพเจ้าของอยู่จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อคนที่ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ